แกคือคนที่ฆ่าพ่อฉัน
สิงห์อย่าเฮ้ย
อย่ายิงนะ อย่ายิง
กลัวผมยิงน้องชายคุณตายหรือไงคุณโฉม
ไม่นะ
หลบไปพี่โฉม
ไม่หลบ สิงห์จะทำแบบนี้ไม่ได้
พี่โฉม เห็นไหมมันมีปืนด้ามทอง มันเป็นคนที่ฆ่าพ่อ
เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว สิงห์ลืมมันไปได้แล้ว
พี่โฉมหมายความว่าไง
กำนันเป็นคนของพ่อเลี้ยง พี่ยอมให้สิงห์ทำอะไรคนของผัวพี่ไม่ได้
เห็นผัวดีกว่าพ่อ
ใช่ ยังไงพ่อก็ตายไปแล้ว สิงห์จะเสียเวลากับการแก้แค้นไว้อีกทำไม
อกตัญญู ผมไม่คิด ว่าพี่โฉมจะเลวได้ขนาดนี้
ออกไปจากทุ่งคลาซะ ออกไปจากชีวิตของคนทุ่งคลา คนที่นี่เขาวุ่นวาย ก็เพราะสิงห์คนเดียว
ไม่จริง ทุ่งคลาจะลุกเป็นไฟ ไม่ใช่เพราะผม แต่เป็นเพราะไอ้พ่อเลี้ยง
พูดมากกันอยู่ได้รำคาญเว้ย
อย่านะ อย่าสิงห์ อย่าสิงห์ ถ้าสิงห์จะยิงก็ต้องยิงพี่
ไอ้สิงห์อย่า ไอ้สิงห์ตำรวจมาไปก่อนแล้วไปดิวะเฮ้ยไป
หนีไงวะไอ้สิงห์
กำนัน
นายสองคนรอที่นี่ รอคำสั่งจากฉัน
ทำไมล่ะครับ
ไม่ต้องถาม ไอ้สิงห์ไปไหน
มันหนีไปแล้ว ถ้าคุณโฉมไม่มาขวางเอาไว้ได้ตัวมันแน่
ถ้าไม่ใช่ฉัน สิงห์มันยิงกำนันตายไปแล้ว
พอแล้วครับเลิกเถียงกันได้แล้วนะครับ
ผมตามมันไม่ทันครับกำนันไม่รู้มันหายไปไหน
อ้าว แล้วเรื่องบ้านลุงคิงที่โดนโจรปล้นนะครับสารวัตร บาดเจ็บขนาดนี้ จะมีใครสืบต่อไหม ว่าไอ้โจรที่มันชกพวกขึ้นมามันเป็นใคร
ใช่ พ่อผมเจ็บขนาดนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ยังไม่ว่าง เอาเหตุการณ์ซึ่งหน้าก่อนเข้าใจ ไปกำนันไปจับไอ้สิงห์กัน
อย่าไปค่ะอย่าไป
อย่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เข้าใจ
พี่โฉม ทำไมพี่โฉมพูดกับพี่สิงห์แบบนั้นล่ะ พี่ฝากบอกสิงห์ด้วย เลิกแก้แค้น แล้วหนีไปซะ
Bugaboo Inter